อยู่ดีมีแฮงไทเฮา เอา ทั่วประเทศตอนนี้กำลังมีฝนตก บ่ว่าภาคใดนะ สลับกันหรือว่าสิตกพร้อมกันก็ว่ามา มิติของฝนตกนี่นะ มันก็มีหนักมีเบา มีพอดี หม่องใดน้ำพอดีก็ว่าดี เอา หม่องน้ำหลายเกินไป หม่องอยู่ลุ่ม พื้นที่เคยน้ำเคยท่วมก็เตรียมใจไว้ หม่องใดบ่เคยท่วม มาท่วมปีนี้ครั้งแรกหนักสุดในรอบ 10 ปี 20 ปีก็ว่าไปนะ มันก็เป็นมาตรฐานของน้ำท่วมที่จะเกิดขึ้น ที่บ่สามารถกำหนดได้ บ่ว่าประเทศใดนะ แม้แต่ประเทศบ่เคยน้ำท่วม ประเทศทะเลทรายก็มีน้ำท่วมขึ้นมาได้คือกัน อันนั้นก็คือมันเป็นอุทกภัยนะ บัดนี้เฮาสิมากล่าวถึงว่า มิติการเกิดน้ำท่วม การตอบสนองระหว่างคนที่เขาถูกน้ำท่วม ผู้ที่เฝ้าระวังคนในประเทศ ปฏิกิริยาในการตอบสนองน้ำท่วม ผู้ถูกน้ำท่วมก็ลำบาก ผู้บ่ถูกน้ำท่วมก็เป็นจั่งใดก็เฝ้ามอง เฝ้ามอง สงสารเขา มีกระจิตกระใจที่จะให้ความช่วยเหลือ มีน้ำใจที่จะแบ่งปันความทุกข์ยากนะ บรรเทาความทุกข์นะ ก็สิมาเปรียบเทียบให้เห็นว่า มันอยู่ไสมันก็ท่วม เอา บ่ว่าประเทศไทย ประเทศลาว เขมร พม่า จีน อเมริกา มันท่วมกันเบิดล่ะ ยามท่วมน่ะนะ ขอให้เกิดเหตุการณ์ คันอยู่ใกล้ก็ได้ซ่อยกัน คันอยู่ไกลเฮาก็ได้ตั้งแต่เบิ่งเนาะ อันนี้ก็คือวาระของการเกิดน้ำท่วม คันเริ่มต้นขึ้นมาท่วมนิดหน่อยมันก็ เอา ก็เป็นชิวๆ ธรรมดา ก็เว้ากันเล็กๆ น้อยๆ คันพอท่วมหนักขึ้นมา เฮ้อ บ่ไหวตัวนี้ มีการระดมทุน มีการบริจาคกันเกิดขึ้นนะ บัดนี้ เอา ประเทศไทยเฮา พื้นที่ก็ประมาณหนึ่งนะ คนน่ะมี 70 ล้าน การบริจาค การให้ความเอาใจใส่ ฐานะของประเทศไทยก็ดีนะ มีน้ำใจนะ เอา บัดนี้ส่องไปประเทศลาว ประเทศลาวที่ เอา สลับกันท่วมละ ไทยท่วมแน่ ลาวท่วมแน่ ท่วมพร้อมกันแน่ ท่วมก่อนแน่ หลังแน่ เอา ก็แล้วแต่สิเหตุการณ์สิเกิดขึ้น ระยะนี้ก็รู้สึกสิท่วมพร้อมกัน ทางเหนือไทยกับทางเหนือลาวนี่ท่วมคือกันเลยน้ำเดี๋ยวนี้ สภาพการท่วมคือกันนะ บัดนี้ แต่มิติการให้ความช่วยเหลือเนี่ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะ รัฐบาลลาวประชุมหยังกันบุ <laughs> เรื่องสตรีอิหยังกับเพิ่นบุ เฮาบ่ได้สนใจปานนั้น ได้ยินแต่ว่าคนลาวเขาเว้าพื้นกันเองนะ น้ำท่วมอยู่ ไปเว้าเรื่องสตรีอิหยัง สิทธิสตรีหรือมันสตรี ไปกวดอิหยังกันก็แล้วแต่ละ นั่นคือเขาว่ามันบ่เกี่ยวกันกับน้ำท่วม ปฏิกิริยาของรัฐบาลไทย น้ำท่วมเขาก็ตอบสนองเรื่องอื่นเอาไว้กันก่อน หยุดเว้า ไปเว้าเรื่องน้ำท่วม บ่ว่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง คนที่มีฐานะ หรือองค์กร ร่วมกตัญญู อะหยังต่างๆ มูลนิธิที่เขาทำหน้าที่เกี่ยวกับการกุศลอยู่แล้วนี่นะ ทุกองค์กรเขาจะหันหน้ามาหาคนน้ำท่วมใส่กัน เพราะว่านี่คือวาระที่มันต้องได้แสดงน้ำใจนะ ถึงเป็นวาระแสดงน้ำใจแล้ว แล้วคนไทยเขาก็ร่วมใจกันที่จะแสดงออก บ่ว่าสื่อมวลชน บ่ว่าผู้กู้ภัยนะ หรือว่าประชาชน หรือว่าเด็กๆ เขาก็แสดงออกถึงน้ำใจในการให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ เอา เฮาสิกล่าวถึงแผนกของรัฐบาลไทยเขาเฮ็ดหยังกันว่าติ เอา ประชุมกันนะ ให้การประชุมกันเต็มที่แล้วมื้อนี้ ว่าสิซ่อยเหลือกันจั่งใด นะ ขึ้นชาร์ต ขึ้นพาวเวอร์พอยต์แล้วนะ แม้แต่ว่านายกเขาขึ้นพาวเวอร์พอยต์แล้ว ในการดูแลให้ความเอาใจใส่กันนะ นี่คือเป็นวอลลุ่มในการช่วยเหลือน้ำท่วมนะ เขาช่วยเหลือน้ำท่วมนี่ เปิดบริจาคครับ ใครสนใจให้การบริจาค นี่ เอา หม่องใดน้ำลดก็ช่วยกัน ทหารก็ช่วยกันเก็บกวาดนะ เอา นี่สภาพน้ำท่วมต่างๆ รถทหารบ่ เอา ไปพุ้น เอา นี่คือสภาวะการให้ความช่วยเหลือสิ่งของที่จะส่งไปนะ ส่งไปทั่วถึงกันนะ เพราะเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย เจ้าทหาร นายทหาร บ่ว่าระดับใหญ่ระดับสูง ระดับนายพล เขาบ่สนใจดอกว่ายศถาบรรดาศักดิ์หยังอะ ขอให้มีโอกาสได้แสดงออกนะ มันเป็นโอกาสที่จะได้แสดงออกถึงน้ำใจ ระดับนายพลก็ยังมาทำกับข้าวให้กินเลย อันนี้มาถึงประเทศลาวนี่ ศักยภาพการช่วยเหลือในประเทศลาว ลาวก็ท่วมพอลาว ไทบ้านซอยกันเองนะ สภาพการให้ความช่วยเหลือของประเทศลาว เขาก็มีน้ำใจกันบ้าง ตามภาษาคนเขาบ่หลาย มาแล้วไม้ซุง เศษไม้ซุงหาง ชิ้นส่วนมันมาตามสะพานตามนี่แหละนี่ เฮาเคยเว้าไว้แล้วว่า ไม้ซุงขายให้ประเทศจีน ขายให้เวียดนาม เดี๋ยวนี้เศษของมันน่ะมาสร้างมลภาวะนะ ไหลมาแล้ว ไหลมาแล้วนะ ไหลมาท่วมบ้านเจ้าแล้ว นี่คือสภาพ นั่นละเศษไม้ซุงมาแล้ว เอา สิเอาหลายปานใดว่าไป นี่ละ มิติการให้ความช่วยเหลือนะ มันสิแตกต่างกัน คนไทยเฮาเนี่ย บ่ว่าสิองค์กรใหญ่เล็ก ไม่ว่าจะส่วนตัว ไม่ว่าจะดาราผู้มีชื่อเสียง นักร้องกล้วยก้องห้วยไร่ เป็นแสนเป็นล้านนะ เขาทุ่มทุนนะ คิดเบิ่ง นี่คือการแสดงออกถึงน้ำใจในคราวที่เพื่อนร่วมชาติมีความต้องการทุกข์เดือดร้อนนะ แล้วน้ำใจเนี่ยมันสิมีเฉพาะคนไทยซั่นบ่ ที่ต้องแสดงออกนี่นะ สายเลือดอื่นๆ <laughs> เขาก็ต้องมีคือกันนะ แล้วคนลาวคนยิ่งมีน้อยนี่ ไม่มีความรู้สึกเลยเหรอว่าความสามัคคีนะ ความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ชนชาติลาวเรามีอยู่ 7 ล้านกว่าคนเนี่ย เปียงบ่ให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน คนรวยมีเยอะแยะไป คนลาวนะ องค์กรใดๆ มันก็น่าจะมี น่าจะแสดงออกนะ เพราะว่าโซเชียลมันเป็นตัวบอกอยู่แล้ว มีการทำปุ๊บที่ไหนเนี่ย มันบ่มีพลาดดอกนะ บ้านนอกบ้านนาเขาแสดงความทุกข์ยากน้ำท่วม เขาก็มีกล้องอยู่ในมือ เขาก็ถ่ายขึ้นมาเป็นข่าวได้ทันทีนะ ขึ้นโซเชียลได้ทันที แล้วฝ่ายให้ความช่วยเหลือแหละ สิองค์กรใดก็ว่ามา ระดับรัฐบาล คือบ่มีแอคชั่น น้ำท่วมนะ น้ำท่วมนะ มันต้องได้รับการช่วยเหลือนะ ผู้ทุกข์ยาก ผู้มีกำลังมันจะต้องให้ความช่วยเหลือ บ่ว่าสิเป็นกำลังหรือว่าทุนทรัพย์นะ คนที่ระดับธรรมดา เอา เขาก็มีเสื้อผ้ามือสอง มีอาหารการกิน มีหยังเขาก็ส่งไป จั่งของประเทศไทยเขาให้หยังไป แม่นบ่ล่ะ จักเขาไปซอยหยังกัน ตั้งเด็กเล็กเด็กน้อย วันหยุดเขาก็ไปซอยทำอาหาร ซอยเก็บกล่องเก็บอาหาร ซอยเท่าที่จะทำได้นะ เป็นเล็กน้อยแค่ไหนมันก็ถือว่าเขาสละแรงกายแรงใจนะ แต่ว่ามิติของคนลาวนี่นะ บ่เห็นเขาสะพากันแสดงน้ำใจอิหยังออกมา เขาอยู่กันเงียบๆ เฉยๆ ได้จั่งใดวะนะ นี่ก็คือสัญชาตญาณ การให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ย เปียงจั่งค่อยบ่มี เปียงจั่งค่อยบ่ออกมา บัดนี้เรื่องกล่าวถึงทำไมคนไทยไม่มาช่วยนี่ บ่มีผู้ใดต้องมากล่าว เพราะว่าคนไทยเขาน้ำท่วมแล้วเขาก็แสดงออกถึงการให้ความช่วยเหลือ เขาก็สร้าง เขาก็ทำให้เห็นไง เขาก็เฮ็ดให้เห็นแล้วว่านี่คือน้ำใจของคนไทย คนในชาติ เขาให้ความช่วยเหลือกันทุกองค์กรทุกระดับนะ เจ้าบ่ต้องมาถามหา เจ้าเด็กลาวโลกแบนทั้งหลาย สิมาว่าสมน้ำหน้าประเทศไทยน้ำท่วม มันเป็น ปากมด ปากหอย ปากปู ปากไร้สาระ ระดับคนไทยเขาบ่สนใจดอกเรื่องพอปานนั้น ขี้ปะติ๋ว มึงสิมามีความสุขในการเห็นเขาทุกข์ยากลำบากนี่นะ แล้วเวลาเกิดความทุกข์ยากตัวเองบ้านลำบากมา มันเป็นจั่งใดนะ ปากหมาๆ นั่นมันได้ประโยชน์หยังขึ้นมา เขาบ่มีเวลามาเว้ามาโต้มาเถียงดอกกับของพอปานนั้น เขาแสดงออกให้เห็นว่าเขาน่ะให้ความร่วมมือในการช่วยเหลือกันทุกรูปแบบ บ่ว่าเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่โดยตรง หรือเป็นองค์กรที่เขาแสดงน้ำใจนะ เขาจะตั้งโต๊ะตั้งเต็นท์อยู่เต็มไปเบิดในการให้ความช่วยเหลือ แม้แต่ขณะที่น้ำกำลังท่วมหรือน้ำท่วมไปแล้ว น้ำลดแล้วเขาก็ยังไปช่วยเก็บช่วยกวาดนะ จนงานจะจบ แล้วหลังจากนั้นรัฐบาลเขาก็ต้องไปสืบว่าใครเสียหายเท่าไหร่ รัฐบาลจะมีกองทุนมาให้ความช่วยเหลือเท่าที่ทุนงบประมาณเขาสิสามารถจัดสรรได้ ผู้มีหน้าที่เขาเกี่ยวกับงบประมาณ เขาต้องวางงบประมาณ หางบประมาณ ประชุมกันแล้ว หางบประมาณมาช่วยเหลือ เจือจุนกันหลังน้ำท่วม สิซ่อยแบ่งเบาภาระของคนที่รับได้กับการน้ำท่วมได้จั่งใด มาเทียบกันกับประเทศลาว เขาบอกว่าตามบุญตามกรรม น้ำบ่ท่วมก็บ่ได้มีหยัง ท่วมแล้วก็บ่มีหยังคือกัน น้ำแห้งแล้วก็บ่มีผู้ใดมาเยี่ยมมายามมาหยัง บ่ถามข่าวทั้งสิ้นนะ นั่นคือความแตกต่างระหว่างประเทศที่เขาเจริญกับประเทศที่บ่เจริญ บ่เจริญก็เลยบ่มีน้ำใจ มันก็เลยนั่นแหละ ความเจริญมันไปบ่ถึง เขาเจริญแล้ว เขาก็แสดงออกถึงน้ำใจ น้ำใจก็เห็นหลากหลายมากมาย คนบ่เจริญก็มีแต่อยากได้เป็นของเจ้าของ บ่รู้จักส่วนรวม บ่รู้จักการเห็นอกเห็นใจนะ มิติอันนี้นี่ มันสิอยู่แต่กับเมืองที่มีเขาเจริญเท่านั้นตินะ มันบ่เป็นเงินเป็นทองนี่แหละ เรื่องน้ำใจนี่นะ ถ้ามันไปอยู่ในองค์กรไหน มันไปอยู่ในสังคมไหน สังคมนั้นก็ได้รับการพัฒนา มีความสามัคคีกัน การเห็นอกเห็นใจกันนี่ ประเภทที่เก็บเข้าแต่ถุงเจ้าของ ห่วงแต่ครอบครัวเจ้าของ มันก็เป็นเท่าที่เห็นนั่นแหละนะ จึงความหวังของคนในชาติไม่มี ไม่ได้มีเอาซะเลย บ่มีว่าได้ยิ้มได้หัวได้หยังเลยนะ ทุกข์ก็ทุกข์ลงไป บ่ได้มาเหลียวเบิ่งกัน บ่มีโอกาสว่าสิได้เงยหน้าอ้าปากซ้ำเติมจากภัยธรรมชาติ มีปานใดก็บ่มาเหลียวเบิ่งเขานะ นี่แหละคือความแตกต่างระหว่างน้ำใจคนไทยกับลาวนะ สิว่าคนน้อยคนหลาย มันบ่เป็นประเด็น ของพวกนี้นี่ มันอยู่ในน้ำใจ มันอยู่ในใจ อยู่ในการเฝ้ามอง มองแล้วแอคชั่นไหม แอคชั่นให้ความช่วยเหลือเนี่ย มันเป็นแอคชั่นของผู้ที่เจริญแล้ว มันตอบให้เห็นเลยล่ะ ทำไมเขาจึงเจริญ ก็เพราะว่าเขามีน้ำใจด้วย เขามีน้ำใจ เขาพึ่งพาซึ่งกันและกัน ความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน มันก็เป็นต้นทุนของสังคม เขาสิเหนียวสิแน่นหรือไม่ มันก็เป็นต้นทุนของสังคม คนมีเขาก็เบิ่งคนทุกข์ คนทุกข์เขาก็อาศัยคนมีซ่อยเหลือกันตามความสามารถของเจ้าของ นี่คือมันสร้างความผูกพันซึ่งกันและกัน เขาบ่ได้อยู่อย่างอิจฉากัน เขาอยู่อย่างแบบพึ่งพาอาศัยนะ นั่นคือสภาพจิตใจมันต่างกัน ระหว่างไทยกับลาว เห็นๆ กันอยู่นี่นะ มันสิเว้าภาษาอิหยังก็ซ่างล่ะ ว่าเว้าภาษาคือกันหยังเท่าใดก็ตาม แต่การปกครองไม่เหมือนกัน การสื่อสารลงมาสู่ประชาชนก็เลยบ่คือกันนะ แต่ยิ่งแยกกันออกไป มันก็ต้องยิ่งไกลขึ้นไปเรื่อยๆ โอเค มื้อนี้ก็เว้าสู่ฟังเรื่องน้ำท่วมนะ มันอาจจะมีตอนต่อๆ ไปก็ได้ ขอให้มันมีเรื่องราวที่น่าสนใจไปกว่านี้ก่อน เพราะว่าช่วงน้ำท่วมมันอาจสิเหลืออีกอยู่ 2-3 เดือน ส่วนสิลงมากรุงเทพฯ นี่นะ น้ำมวลนี่สิลงมาถึงกรุงเทพฯ แล้วนี่ มันอยู่เมืองเหนืออยู่ ก็สิก้อนเดียวกันนี่ละ เดี๋ยวมันจะค่อยลงมา ก็สิค่อยติดตามมันไปนั่นละ ว่ามันสิหนักขึ้นอีกบ่ พอมาฮอดกรุงเทพฯ แล้วสิเป็นจั่งใดเหตุการณ์นี่ เอา เนี่ย มันก็จะเกิดการแสดงน้ำใจกันมาตามสายน้ำนี่ละ เอา โอเค ขอให้คนที่ประสบภัยได้รับความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ เฮาก็มีกำลังใจนะ เลขหมายเลขบัญชีเราก็เอาได้ซอย ได้เปิดเผยซอยกันไป หาผู้ใดมีน้ำใจก็ มือโทรศัพท์อยู่ในมือก็กดเข้าไป ผู้ละ 5 ละ 10 100 200 ตามศรัทธาของเฮาเนาะ หมายเลขบัญชีเขามีให้แล้วหลายเบอร์อยู่ โอเคครับ